วันนี้วันอังคารครับ มาลุยกัน แต่ว่าวันนี้ลืมกล้องครับ <laughs> ครีเอเตอร์ลืมกล้อง นี่ละจะถ่ายยังไงก็ไม่รู้โอ้ยจุ่มบุบครับวันนี้ว่าจะแก้ทางลมนะครับ ใช้หนอนยาง เล่นใต้น้ำ ผลสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะว่าอากาศทั้งลมทั้งเย็น ปลาไม่กระติกตัวแล้วครับ ปลาจิบก็ไม่มีแล้วครับ ไม่เห็นปลาสักตัวเลย เงียบเหงามากครับวันนี้ วันลมแรงนี้ไม่อยากเจออีกเลย ไม่รู้มันจะมาลมทำไมนะครับ โอ้เซ็งมากวันนี้ก็ลมแรงเหมือนเคยครับ ใต้น้ำกำลังลงปลา วันลมแรงก็ยังมาเหมือนเดิมครับ มาก็แห้วเหมือนเดิม ลมแรง ปลาไม่กัดเลยครับ ไม่เห็นวี่แววปลาเลย มันมีแต่คลื่นน้ำ ก็มา ถือว่ามาเดินออกกำลังกาย พอได้ใช้กำลัง ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ